ชาเม่ซาย เอส โอ เอส เนี่ยนะคะเขาคือสำหรับสายหวานโดยเฉพาะ ถ้าเราชอบกินขนมอะช็อกโกแลตบราวนี่ ข้าวเหนียวทุเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ขนมเนี่ยน้ำตาลมันสูงมาก แล้วก็แป้งมันเยอะมากนะคะ สิ่งที่ตัวนี้แตกต่างจาก ไซ เอส และ ไซ เอส Plus ก็คือเขาจะมีนี่ สารสกัดที่ลดน้ำตาลได้มากกว่า คุมหิวได้มากกว่า ลดแป้งได้มากกว่า เพราะว่าเขามีนวัตกรรมที่ชื่อ Hungeress นะคะ คือนอกจากที่จะลดน้ำตาลลดแป้งแล้วเนี่ย ช่วยคุมหิวได้ด้วย มัลเบอรี่เองก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็แคคตัสเองก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมือนกัน คือสารสกัดเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ซองหนึ่งเนี้ย สามพัน มิลลิกรัม สำหรับสายหวาน มีสารสกัดอีก สิบสอง ชนิด และจะบอกว่าก็มีการ test กับอาสาสมัครว่าเขาพึงพอใจจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักเขาเปลี่ยนไปจริงๆ เขาลดไปจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีไคโตซานจากพืชเช่นกัน ตรงนี้ฟังให้ดี มีวิตามิน บี หก ในการลดการบวมน้ำด้วย การบวมน้ำนี่คือเป็นสิ่งที่แบบว่า โอ้โห จะบอกว่ายังไงดีอะ เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะ บางคนแบบ เฮ้ย น้ำหนักเราไม่ได้เยอะมาก หรือว่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าทำไมเรา เราบวมน้ำอะ คือรูปร่างมันแบบ เหมือนมันมันบวมเฉพาะจุดหรืออะไรเงี้ย ลดไม่ลงอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะ ตัวนี้ชาเม่ไซ เอส โอ เอส เนี่ยเป็นน้องใหม่ แล้วก็รสชาติจะแตกต่างกัน เพราะว่าไซเอสกับไซเอสปกติเนี่ยจะรสชาติเป็นโทนสตรอเบอรี่นี่ตามนี้เลย แต่ชาเม่ไซ เอส โอ เอส เนี่ยเขาจะเป็นแบบรสบลูเบอรี่โยเกิร์ต ชอบมาก แค่สีคู่สีก็เลิศแล้วอะขอกินกันนะ อืม อืม นุ่มมาก เพื่อนๆ นุ่มมาก อือหือ นี่ ดีมาก ผงมันนุ่มมาก อืม